มาพบกับน้องคนต่อไปเลยค่ะ ว้าวสดใสค่ะสดใส สวัสดีค่ะคนสวยแนะนำตัวเองเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกุลธิรัตน์สังขวังจากชัย ชื่อเล่นชื่อน้องคุกกี้ค่ะ อายุ 9 ขวบค่ะ
คุกกี้ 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 เร็วเลยวันนี้มีเรียนร้องเพลง เร็ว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 อย่าลีลาเธอไป
หนูชอบทุกอย่างที่เกี่ยวกับดนตรีค่ะ หนูชอบดนตรี หนูชอบเต้น และก็ชอบร้องเพลงค่ะ พอแม่รู้ว่าหนูชอบดนตรีนะคะ มันกดดันหนูค่ะ อยากเรียนร้องเพลงก็พาหนูไปเรียนร้องเพลง อยากเรียนเต้นก็พาหนูไปเรียนเต้น
คนที่ไม่รู้จักเราเนี่ยเขาคิดว่าเราแบบสปอยลูกเลยนะแต่แม่มีเหตุผลเพราะครั้งหนึ่งเราเคยเกือบจะไม่ได้อยู่กับเขา ตอนนั้นเราตรวจพบเนื้องอกในสมองหมอบอกให้ทำใจไว้เลยว่าถ้าผ่าเนี่ย 50-50 แล้วต่อให้รอดก็เป็นเจ้าหญิงนิทราแน่นอน แว็บแรกที่เรานึกถึงอ่ะก็นึกถึงลูกคือคุกกี้3 ขวบครึ่งอ่ะ แล้วเป็นเด็กผู้หญิงอ่ะแม่ยังมองไม่ออกเลยว่าเขาจะมีชีวิตอยู่ยังไง จนวันที่ ผ่าตัดอ่ะ เราไม่ขออะไรเลยนะคะบอกว่าขอได้กลับมาดูแลลูกอีกครั้งหนึ่งแล้วเราจะทำให้ดีที่สุด แต่สุดท้าย เราก็ได้กลับมาอยู่ดูแลลูกอีกครั้ง หลังจากวันที่แม่หายป่วยนะคะแม่ก็ตั้งใจทำเหมือนที่คิดไว้ทุกอย่างเลยค่ะก็คือทุ่มเทเวลา แบบทั้งหมดเพื่อสนับสนุนคุกกี้ในทุกเรื่องที่เขาอยากทำเลยค่ะ
แม่เคยบอกว่าถ้าเกิดมีเงินเดี๋ยวก็หมด แต่ถ้ามีความรู้ไม่มีใครแย่งได้ค่ะ การที่ได้ร้องเพลงในรายการวีคิดคือความฝันของหนูค่ะ หนูก็เลยอยากทำให้ดีที่สุดค่ะ เพื่อได้เป็นของขวัญที่ดีที่สุดของคุณแม่ค่ะ When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be? Will I Be pretty? Will I be rich? Hear what she say to me. Que sera, sera. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. When I grew up and fell in love, I asked my sweetheart what lies ahead. Will we have rainbow day after day? Hear my sweetheart say, Que sera, sera. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. Now I have children of my own. They ask their mother, what will I be? Will I be handsome? Will I be rich? I tell them tenderly. Que sera, sera. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. Que sera, sera. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. Que sera, sera. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. What will be, will be. Que sera, sera. หนูรักคุณแม่มากนะคะ
น้องคุกกี้ค่ะ ขอบคุณคอรัสน้อยของเราค่ะเสียงดีมากเลยค่ะที่รักขาขอบคุณค่ะ Thank you and goodbye เป็นยังไงบ้างคะลูกหายตื่นเต้นหายหัวใจมันเข้ามายัง
โล่งอกมากเลยค่ะ
อันเมื่อกี้ที่มันเฮ่อไปอ่ะมันกลับเข้ามาแล้วนะลูกนะ
กลับมาที่เดิมอย่างปกติแล้วค่ะ
โอเค แต่มีบางคนไม่ปกติค่ะลูกขาลูกกำลังทำร้ายเขาค่ะมาดูใกล้ๆไหมคะ พี่โตคะ
คะ
เชิญค่ะ
ก็ น้องคุกกี้คะ เรื่องเหล่านี้ พี่ว่า ทุกคนรู้สึกได้ไม่ใช่พี่คนเดียวนะ และการที่เห็นน้องคุกกี้ร้องเพลงเหล่านี้แล้วก็สื่อสารอะไรกับคุณแม่เนี่ย น้องคุกกี้กำลังทำให้คนมีความสุขที่สุดในโลก พี่ไม่รู้ว่าพี่จะยืนอยู่บนนั้นและพี่จะร้องเพลงนี้และยิ้มได้เหมือนที่คุกกี้ยิ้มหรือเปล่า พี่ชื่นชมหัวใจที่ร่าเริงและมีพลังของคุกกี้มากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุกกี้เห็นจอคะแนนไหมคะ
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นคะ
ทำไมมันเกินแล้วอ่ะ
แต่วันนี้เกิดขึ้นแล้วนะคะไฟเคลียร์ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ เย้ ถ้าไฟเคลียร์สองฝั่งแบบนี้สิทธิ์ในการเลือกเป็นของ
หนูค่ะ
นี่เพราะฉะนั้นเชิญบอลเลยค่ะ ก่อนมาเนี่ยคุณแม่บอกไหมว่าให้เลือกทีมไหนมีปรึกษากันในครอบครัวไหมคะ
ตอนแรกหนูไม่มีในใจนะคะแต่แม่กับพ่อหนู
ฝาก
มาว่าก็คือแม่หนูให้เลือกพี่โตพ่อหนูให้เลือกพี่หนูนาแต่ว่า
พี่ล่ะ
ไม่ให้พี่เบนเลยอ่ะ
แปลว่าเขาจะเลือกเราแปลว่าเขาจะเลือกเรา
อันนั้นเป็นความฝากของครอบครัวแต่ว่าเขามีความคิดเป็นของตัวเอง
พี่ยังมีหวังอยู่ใช่ไหมคะ
แล้วฟังคุณพ่อไว้
อ่ะทุกคนมีหวังเท่ากันหมดค่ะน้องยังไม่ได้บอกนะคะเอาสีอะไร สีอะไร น้องคุกกี้จะเลือกอยู่ทีมสีอะไร ลังเลนะคะ เลือกได้เลยค่ะ
Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera.
น้องคุกกี้จะเลือกอยู่ทีมสีอะไร ลังเลนะคะขอดูก่อนโอ้ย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 ขอดูก่อนนะคะขอดูก่อนนะคะว่าจะอยู่ทีมสีไหนดีเลือกได้เลยค่ะเลือกได้เลยค่ะ
ยาวมากเลย
นานไป
แสดงพลังปอดมากเลยเอามาค่ะหัวหน้าทีมสีฟ้ามารับน้องคุกกี้เองเลย เหมือนพ่อหมีกับลูกหมีเจอกันเนาะเหมือนพ่อหมีกับลูกหมีเจอกันเป็นไงลูกเป็นไงทำไมถึงเลือกพี่เบน
ก็คือเวลาหนูเห็นพี่เบนร้องเพลงเนี่ยค่ะก็พี่เบนร้องได้หลายแนวมีความสุขเศร้าบ้างหนูอยากไปเหมือนพี่เบนบ้างค่ะ
ได้ไปแน่นอน
แล้วมันขัดใจคุณพ่อคุณแม่นะลูก
เหมือนที่พี่หนูแหม่มบอกค่ะหนูต้องมีความคิดเป็นของตัวเอง
นี่ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำจากทั้งคุณพ่อและคุณแม่นะคะ ต้องบอกเลยว่าลูกสาวคุณเป็นตัวของตัวเองมากเลยน้องคุกกี้ค่ะ
When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? Hear what she said to me.
คือตอนที่หนูไปพบแม่เนี่ยคือแบบหนูแบบคำแรกที่หนูอยากพูดก็คือ ขอบคุณแม่มากค่ะก็คือไม่รู้จะพูดยังไงดี ก็คือที่ทำให้หนูมีวันนี้ได้ค่ะ
Que sera, sera.